คำว่าผ่อที่เป็นภาษาเหนือเนี่ยนะครับ แปลว่ามองหรือดู แต่เคยลองนึกกันไหมครับว่าการมองเห็นจริง ๆ แล้วมันสำคัญกับเราขนาดไหน
อืม
บางครั้งการมองเห็นก็คือการพบทางออก บางทีก็คือการค้นพบความจริงที่ถูกลืมไป วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ที่ชื่อของเขาเนี่ยบอกใบ้ทุกอย่างเลยครับ นั่นก็คือพระธาตุจอมพอ
เป็นชื่อที่บอกใบ้ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ เพราะเรื่องราวทั้งหมดของที่นี่เนี่ยมันวนเวียนอยู่กับคำว่า การมองเห็นนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่การมองเห็นด้วยตานะคะ แต่เป็นการมองเห็นสิ่งที่เคยถูกลืม แล้วก็เอ่อการมองเห็นทางออกในชีวิตด้วย ซึ่งเราจะค่อยๆ แกะรอยกันไปเหมือนกับการปะติดปะต่อแผนที่ประวัติศาสตร์ที่เกือบจะขาดหายไปแล้ว ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ฟังดูน่าติดตามมากเลยครับ งั้นเอ่อก่อนอื่นเลยเพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน สถานที่ที่เรากำลังจะคุยถึงนี่ตั้งอยู่ที่ไหนของเชียงรายครับ
เพราะธาตุจอมผ่อตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดอรัญญวิเวกคีรีค่ะ
อรัญญวิเวกคีรี
ใช่ค่ะ แต่ว่าคนแถวนั้นเขาจะเรียกกันติดปากว่าวัดจอมผ่อ อยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อ อยู่ที่เวียงป่าเป้านี่เอง แต่ผมรู้สึกว่าชื่อนี้คุ้นๆนะครับ เหมือนเคยได้ยินในภาพที่มันใหญ่กว่านั้น
อืม
ไม่ใช่แค่เจดีย์ประจำอำเภอธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือสิ่งที่ทำให้พระธาตุจอมผ่อมีความสำคัญในระดับจังหวัด แล้วก็ในทางวัฒนธรรมล้านนานะคะ ก็คือการเป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของจังหวัดเชียงราย
อ๋อ พระธาตุเก้าจอม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มเจดีย์โบราณที่สำคัญมาก ๆ เปรียบเหมือนเป็นเสาหลักทางความเชื่อของคนเชียงรายมาตั้งแต่อดีตเลย ดังนั้นพระธาตุจอมผ่อเนี่ยก็เลยไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของภูมิภาคนี้เลยค่ะ
พอได้ยินว่าเป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอม ก็ยิ่งทำให้อยากรู้ประวัติเลยครับ ว่าเก่าแก่ขนาดไหน แล้วเราพอจะรู้ไหมครับว่า ใครเป็นคนสร้างหรือสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็นั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้เลย
ปริศนาเลยเหรอครับ
ค่ะ ชิ้นเดียวที่ดูเป็นทางการที่สุด
ครับ
เป็นเอกสารทำเนียบการตั้งวัดของจังหวัดเชียงราย ที่ระบุไว้สั้นๆ แค่ว่าวัดนี้สร้างเมื่อพศ สองพันสองร้อยหกสิบสาม
สองพันสองร้อยหกสิบสาม ก็เกือบ สามร้อย ปีแล้วนะครับ ถือว่าเก่าแก่มาก
เก่าแก่มากค่ะ
แต่ทำไมถึงยังเป็นปริศนาล่ะครับ ในเมื่อมีเอกสารราชการยืนยันแบบนี้
ปัญหาก็คือนอกจากกระดาษแผ่นนั้นแล้วเนี่ยเราไม่พบหลักฐานลายลักษณ์อักษรอื่นใดในยุคเดียวกันที่กล่าวถึงการสร้างวัดหรือพระธาตุแห่งนี้เลยค่ะ
อ้าว เหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนมีแค่ประโยคแรกของเรื่องแต่เนื้อเรื่องที่เหลือหายไปหมดเลยทำให้ประวัติศาสตร์ช่วงแรก ๆ ของที่นี่มันยังคลุมเครืออยู่มากว่า ใครสร้างสร้างด้วยเหตุผลอะไร เรื่องราวก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคือเราไม่รู้เลย
โอ้โห มีแค่บันทึกบรรทัดเดียวจริง ๆ งั้นถ้าเอกสารช่วยเราไม่ได้ แล้วเราจะไปหาคำตอบจากไหนต่อได้ล่ะครับ ต้องไปขุดดินดูร่องรอยกันเลยหรือเปล่า
ก็ต้องทำอย่างนั้นเลยค่ะ
หรอครับ
เราต้องหันไปพึ่งหลักฐานอีกสองประเภท คือหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดค้นเจอกันในพื้นที่ กับคำบอกเล่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ ความทรงจำของคนรุ่นเก่าๆ ที่พอจะจำความกันได้
แล้วทางโบราณคดีเขาเจออะไรที่พอจะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้บ้างครับ
ในบริเวณวัดนะคะ เราพบร่องรอยที่ชัดเจนมากว่าที่นี่เคยเป็นวัดใหญ่แล้วก็รุ่งเรืองมาก่อน
อืม
มีกองหินกองอิฐขนาดใหญ่ที่สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นซากของโบสถ์หลังเก่า มีซากเจดีย์องค์เดิมที่พังทลายลงไปตามกาลเวลา แล้วก็มีพระพุทธรูปอีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
ภาพรวมมันฟ้องชัดเจนเลยว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางของชุมชน แต่ต่อมาก็ถูกทอดทิ้งจนรกร้างไป
พอพูดถึงพระพุทธรูป ผมไปเจอข้อมูลจากคำบอกเล่าของคนรุ่นก่อน ที่อ่านแล้วรู้สึกเศร้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เขาเล่าว่าสมัยที่วัดยังร้างอยู่ ตรงม่อนจอมผ่อเนี่ยมีพระพุทธรูปทองเหลืองทองแดงเยอะมาก
อืม
ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ แต่ภาพที่เห็นคือพระพุทธรูปเหล่านั้นถูกทิ้งไว้แบบไม่มีใครสนใจเลย
โห
ของศักดิ์สิทธิ์ที่เคยมีคนกราบไหว้ กลายเป็นของที่ไม่มีใครต้องการ
มันคือภาพสะท้อนของความทรงจำที่ขาดตอนไปเลยนะคะ ชุมชนอาจจะลืมไปแล้วว่าที่ตรงนั้นเคยสำคัญแค่ไหน มันคือหลักฐานที่มีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่าเอกสารราชการเสียอีก เพราะมันบอกเล่าถึงช่วงเวลาที่สถานที่แห่งนี้ถูกหลงลืมไปอย่างสิ้นเชิงเลย
และพระพุทธรูปมากมายที่ถูกทิ้งไว้เหล่านั้น สุดท้ายแล้วเป็นยังไงต่อครับ
เรื่องนี้ก็นำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกครั้งของประวัติศาสตร์วัดเลยค่ะ คือหลังจากมีคนไปพบเห็นสภาพที่น่าสลดใจแบบนี้ ก็มีการแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
ทางการก็เลยเข้ามาจัดการ
ใช่ค่ะ พอเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจก็พบว่าวัดไม่มีผู้ดูแลอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเก็บรวบรวมพระพุทธรูปที่เป็นโลหะทั้งหมดเลย ทั้งทองเหลืองทองแดง
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ไม่เหลือแม้แต่องค์เดียวค่ะ ขนกลับไปเก็บรักษาไว้ที่ส่วนกลาง
โห ฟังดูแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ คือถ้ามองในแง่ดี เขาก็คงตั้งใจจะช่วยรักษาของโบราณไว้ไม่ให้สูญหาย
ก็คงเป็นเจตนาที่ดีค่ะ
แต่ผลที่ตามมาคือสถานที่นั้นมันว่างเปล่าลงไปอีก ความทรงจำที่เป็นรูปธรรมของชุมชน ถูกดึงออกไปจนหมดเลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นปัญหาคลาสสิกของการจัดการโบราณสถานเลยใช่ไหมครับ
เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันตลอดค่ะเรื่องนี้ ระหว่างการอนุรักษ์วัตถุกับการรักษามรดกไว้ในบริบทดั้งเดิม ซึ่งในกรณีนี้ผลก็คือวัดจอมผอเหลือแต่ซากปรักหักพังจริงๆ ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันหลงเหลืออยู่เลย
เหมือนเรื่องราวน่าจะจบลงแบบเศร้าๆแค่นั้น แต่จากที่เราคุยกันแสดงว่ามันต้องมีจุดพลิกผันแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับที่ทำให้วัดร้างแห่งนี้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง
จุดพลิกผันเกิดขึ้นหลายปีต่อมาค่ะ ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
ตอนนั้นชาวบ้านและพระสงฆ์ในพื้นที่ริเริ่มที่จะบูรณะองค์พระธาตุที่เก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมมากแล้วขึ้นมาใหม่
ซึ่งการจะบูรณะของเก่าก็ต้องเริ่มจากการรื้อบางส่วนเพื่อดูโครงสร้างก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และในช่วงเวลานั้นเอง ระหว่างที่กำลังรื้อซากเจดีย์องค์เก่าที่พังทลายอยู่นะคะ ทีมบูรณะก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
เจออะไรครับ
พวกเขาพบกรุวัตถุมงคลมากมายที่ถูกบรรจุไว้ข้างใน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของพระธาตุจอมผ่อไปตลอดกาลก็คือการค้นพบแผ่นเงินจารึกค่ะ
แผ่นเงินจารึก
ใช่ค่ะ
เหมือนเจอข้อความจากอดีตที่ซ่อนอยู่ในหินเลยนะครับเนี่ย แล้วในนั้นเขาเขียนว่าอะไรครับ
นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ บนแผ่นเงินนั้นมีจารึกเป็นภาษาล้านนาโบราณ บันทึกประวัติการสร้างเจดีย์เอาไว้
โอ้โห
นี่คือหลักฐานชั้นต้นที่จับต้องได้ชิ้นแรกและชิ้นเดียวที่ยืนยันประวัติศาสตร์ของที่นี่ได้เลยค่ะ
สุดยอดเลย
มันเหมือนกับการพบจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไป การค้นพบนี้ได้ยืนยันความเก่าแก่และความสำคัญของพระธาตุอย่างไม่มีข้อกังขา แล้วก็กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาล ให้เกิดการบูรณะพระธาตุอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นมาเลย
สุดยอดเลยนะครับ เหมือนประวัติศาสตร์ที่เคยคิดว่าสูญหายไปพร้อมกับพระพุทธรูป กลับถูกเปิดเผยออกมาจากใจกลางขององค์เจดีย์เอง แสดงว่าแผ่นเงินจารึกแผ่นนี้ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ มันให้ทั้งข้อมูล ให้ทั้งความภาคภูมิใจ และที่สำคัญที่สุดคือให้แรงศรัทธากับผู้คน
ครับ
การบูรณะหลังจากนั้นจึงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีการระดมทั้งทุนทรัพย์ แล้วก็แรงกายแรงใจจากคนในชุมชน แล้วก็จากที่ต่างๆ จนกระทั่งการบูรณะพระธาตุจอมผอองค์ปัจจุบันเสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างสวยงาม ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
พอองค์พระธาตุกลับมางดงามสมบูรณ์อีกครั้งก็ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่ามันนำมาซึ่งประเพณีที่สำคัญด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแล้วก็สืบสานศรัทธาให้ยั่งยืนนะคะ หลังจากบูรณะเสร็จก็ได้มีการจัดประเพณีสรงน้ำพระธาตุจอมผอขึ้นเป็นประจำทุกปี
อ๋อ
โดยจะจัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ซึ่งถ้าตามปฏิทินล้านนาจะนับเป็นเดือน หก ค่ะ
การมีประเพณีนี้เกิดขึ้นมา มันก็เป็นเครื่องยืนยันเลยสินะครับว่า พระธาตุจอมผอได้ไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานที่ซ่อมเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่ได้กลับมาเป็นศูนย์รวมใจของคนอีกครั้งจริง
ถูกต้องค่ะ มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่า พระธาตุจอมผอได้ไม่ได้เป็นเพียงโบราณสถานที่ตายแล้ว แต่ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ๆ อืม
ในฐานะศูนย์กลางความเชื่อและจิตวิญญาณของชุมชน การมีประเพณีที่ผู้คนนับพันนับหมื่นมารวมตัวกันทุกปีเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่ไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ยังคงถูกสร้างแล้วก็สืบต่อไปโดยคนรุ่นปัจจุบัน
เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต
เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตจริง ๆ ค่ะ
จากวัดร้างที่ไม่มีใครสนใจ กลายมาเป็นศูนย์ร่วมใจของคน เป็นเรื่องราวการฟื้นคืนที่น่าทึ่งมากครับ ทีนี้ผมอยากจะดึงกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกัน คือเรื่องของชื่อจอมผอ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ชื่อนี้มันต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การมองเห็นแน่
เป็นการกลับมาที่แก่นของเรื่องราวได้ดีเลยค่ะ
ๆ ครับ
อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ผ่อแปลว่ามอง แต่สำหรับผู้คนที่มีความเชื่อต่อพระธาตุแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่การมองด้วยสายตา
แล้วมันคือการมองแบบไหนครับ
มันคือความเชื่อที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นค่ะ มีความเชื่อที่สืบต่อกันมาว่า ถ้าใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ มีปัญหาชีวิตที่มืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ
ครับ
การได้มากราบไหว้และตั้งจิตอธิษฐานที่นี่ จะเปรียบเหมือนกับการได้ลืมตาเจอแสงสว่างในชีวิต
ลืมตาเจอแสงสว่าง เป็นคำที่ทรงพลังมากนะครับ
ทรงพลังมากค่ะ
มันไม่ใช่แค่การขอพรให้สมหวัง แต่เหมือนเป็นการมาหาปัญญาหรือหาทางออกด้วยตัวเอง
ใช่เลยค่ะ มันคือการยกระดับการมองหรือผ่อองค์พระธาตุด้วยตา ไปสู่การมองเห็นทางออกในใจตัวเอง
อ๋อ
มันคือการเปลี่ยนการมองเห็นทางกายภาพ ไปสู่การตระหนักรู้ทางปัญญาและจิตวิญญาณ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าสำหรับผู้คนที่มีศรัทธา ที่นี่ก็ไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับไปขอพรเรื่องโชคลาภทั่วๆไป
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นสัญลักษณ์ของการค้นหาทางสว่างให้กับปัญหาต่างๆ ในชีวิต
อืม
กรณีที่กำลังมืดมน เมื่อได้มาผ่อพระธาตุก็เหมือนกับได้มาหาจุดเริ่มต้น ที่จะมองเห็นแสงสว่าง หรือทางแก้ไขปัญหาของตัวเองอีกครั้ง
ใช่เลยค่ะ พระธาตุจอมผ่อจึงเป็นสัญลักษณ์ของการค้นพบ การตระหนักรู้หรือการมองเห็นสัจธรรมบางอย่างในชีวิต ผ่านเรื่องราวของตัวสถานที่เองที่เคยถูกลืมเลือนไป แล้วกลับมาถูกมองเห็นและให้ความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดมันถักทอเข้าด้วยกันอย่างลงตัวจริง ๆ ค่ะ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนะครับ การเดินทางที่เราเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย เริ่มต้นจากบันทึกในเอกสารราชการเพียงบรรทัดเดียว แล้วค่อยๆ ขยายภาพไปสู่ร่องรอยของซากปรักหักพังคำบอกเล่าที่เกือบจะเลือนหาย
ค่ะ
การค้นพบแผ่นเงินโดยบังเอิญที่พลิกสถานการณ์ทั้งหมด และสุดท้ายก็กลายมาเป็นความเชื่อที่มีชีวิตชีวาและมีความหมายกับผู้คนในปัจจุบัน
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวของพระธาตุจอมผ่อนะคะ ก็คงจะเป็นการสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์สามารถถูกบอกเล่าได้จากหลักฐานที่หลากหลายและซับซ้อน
ครับ
น่าทึ่งมาก
และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมมีข้อสังเกตหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกัน
เชิญเลยค่ะ
คือมันมีเรื่องน่าคิดอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องที่เราคุยกันนะครับ ในช่วงแรก พระพุทธรูปที่เป็นโลหะมีค่า ของที่ดูมีมูลค่าทั้งหมด ถูกทางการนำออกจากพื้นที่ไปจนหมดสิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จนหมดเลย
แต่ในภายหลังสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดอย่างแท้จริงคือ เรื่องราวที่จารึกอยู่บนแผ่นเงิน กลับถูกค้นพบในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ใต้ซากเจดีย์เก่านั่นเอง
อืม จริงด้วยค่ะ
เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเราเป็นนัยๆนะครับว่าประวัติศาสตร์หรือความจริงที่สำคัญที่สุดนั้น บางทีมันก็ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
เพียงแต่อาจจะถูกซุกซ่อนไว้ รอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะถูกมองเห็น หรือถูกพออีกครั้ง คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเพียงใดที่กำลังซ่อนตัวอยู่ตามโบราณสถานต่างๆ และรอวันที่จะถูกค้นพบเช่นนี้